JK โน สวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้ หนึ่งร้อยแปด ตารางวาค่ะ ปรับลดราคาด้วยนะคะ จากเดิม ตอนนี้ลดเหลือแค่ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยแปด ตารางวา เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ บ้านสวยพื้นที่ใช้สอยกว้าง อยู่อาศัยได้เลยนะคะ ทำเลดีค่ะ อยู่ใกล้เซเว่นนะคะ อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันด้วยค่ะ ห่างเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างจากถนน สองสองสามห้า เพียง หนึ่ง กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานคร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็จะถึงแล้วค่ะ แปลงนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเหงาค่ะ มีเพื่อนบ้าน แต่มีความสงบ มีความเป็นส่วนตัว วิวภูเขาด้วยนะคะ สนใจติดต่อนัดชมได้ค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป ไม่ว่าท่านจะซื้อไว้สำหรับการอยู่อาศัย การทำกำไรหรือเก็บไว้ภายในอนาคตนะคะ ท่านสนใจท่านทักเข้าไปคุยและนัดเข้าชมแปลงจริงด้วยตนเองค่ะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ